บลูล็อค Neo Egoist League 238 นะตอนนี้ฮิโอริกำลังพาบอลขึ้นแดนหน้า ซึ่งเมื่อตัวของนิโกะได้เห็นนิโกะนะตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ตัวของหมอนี่แม่นยำมาก เพราะฉะนั้นแล้วเรานะไม่สามารถอยู่ถ้าเกิดจะดวล1ต่อ1ได้แน่ เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีนี้ที่เราพอทำได้เลยคือทำให้เจ้าหมอนี่บุกได้ช้าลง นั่นจะเป็นการปิดทางออกของอิซังิ และจากนั้นภาพไปตัดมาหาตัวของอาริวจูเบ อาริวตอนนี้เนี่ยคอยประกบอิซังิไม่ห่าง จากนั้นอาริวเนี่ยก็ได้คิดในใจนะตอนนี้เจ้าฮิโอรินั่นกำลังเคลื่อนที่หลังจากได้รับบอลจากอิซังิมาแล้ว เราจะไม่ปล่อยให้อิซังิรับบอลได้เด็ดขาด จากนั้นภาพมาตัดมาหาตัวของโอลิเวอร์ไอคู โอลิเวอร์ไอคูนะตอนนี้กำลังใช้ Meta Vision ที่กำลังเล็งอยู่นะตอนนี้เลยคือจุดในการสร้างความโกลาหล เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถเดาจุดของวิถีบอลได้ จุดนั้นจะเป็นจุดส่งบอลของฮิโอริ ส่วนไอ้เจ้าไกเซอร์นั่น เจ้าหมอนั่นตั้งใจในการแย่งบอลจากอิซังิและทำประตูด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถละสายตาจากไกเซอร์ได้เช่นกัน และจากนั้นเสียงไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมา ฉันจะฆ่านายซะ โยอิจิ ขณะที่นะตอนนี้ฝั่งอูเบอร์เนี่ยกำลังจับ 3 ตัวตึง ภาพของมังงะจะมีการตัดมาหาฮิโอริที่ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามในการสับบอลซ้ายขวาด้วยความเร็ว ตัวของนิโกะที่พยายามขวางเนี่ยก็ได้สะบัดออกมา บ้านะฮะเร็วมาก เท้าขวางั้นเหรอ จากนั้นตัวของนิโกะเนี่ยก็ได้ง้างเท้าในการกะแย่งบอล แต่ว่าฮิโอริก็สามารถสับบอลออกมาได้ทำให้นิโกะนะตอนนี้เนี่ยถึงกับเหงื่อตก เท้าซ้ายเหรอ เวรแล้วไง ไอ้บ้าเอ้ย จากนั้นเสียงของอาริวจูเบที่กำลังดูสถานการณ์อยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ตำแหน่งการส่งบอลโดนเปิดโล่งแล้ว เพราะฉะนั้นหมอนั่นต้องส่งบอลแน่ จากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาโอลิเวอร์ไอคู โอลิเวอร์ไอคูเนี่ยกำลังคิดในใจ ไม่สิ อิสงิในตอนนี้เนี่ยทำได้แค่จ้องมองบอล หรือว่าเจ้าหมอนั่นกะยิงด้วยตัวเองงั้นเหรอ จากนั้นภาพตัดมาหาตัวของฮิโอริ ฮิโอริตอนนี้เนี่ยกำลังง้างเท้าขวากะเตรียมยิง วินาทีนั้นลอเรนโซนะฮะก็ได้วิ่งมา เห็นแก่ตัวจังนะ ไอ้พวกบูร็อกเอ้ย สิ้นคำพูดนั้นของลอเรนโซ ลอเรนโซเนี่ยก็ได้วิ่งมากะตัดแย่งบอลจากฮิโอริ แต่เหมือนทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามแผนฮิโอริ ขณะที่ลอเรนโซเนี่ยกำลังพุ่งมาฮิโอริก็ได้ทำการตอกบอลจนลูกบอลนั้นสามารถลอยเหนือขาลอเรนโซมาได้ทำให้ในตอนนี้ลอเรนโซเนี่ยถึงก็ตกใจ ฮะลูกหลอกเหรอส่วนนิโกะตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจเช่นกัน นี่นะมันบ้าอะไรกัน มันคือแผนการของไอ้เจ้าฮิโอริงั้นเหรอ แต่แล้ววินาทีนั้นตัวของบาโลเนี่ยก็ได้วิ่งมาตรงหน้าฮิโอริและเสียงบาโลก็ได้พูดออกมา สุดท้ายแล้วเจ้าหมอนี่ก็เลือกในการส่งลูกอยู่ดี แค่ตัดเส้นทางนั้นแล้วขโมยลูกมาก็จบ ถ้าเกิดตัวแกไร้ซึ่งอิสงิแล้วก็การยิงของแกนะมันก็จบ เพราะว่าถ้าเกิดแกยิงด้วยตัวเองนะยังไงก็อ่อนปวกเปียกอยู่แล้ว สิ้นคำพูดของบาโลฮิโอริเนี่ยก็ได้สวนกลับ แกนะช้าไปแล้ว ไอ้บื้อตัวฉันในตอนนี้เห็นเส้นทางที่จะทำให้อิสงิสามารถทำคะแนนได้แล้ว ขณะที่นะตอนนี้ฮิโอริกำลังลอยตัวพร้อมกับบอลบาโลในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตกใจ ฮะจากนั้นตัวของอิซางิเนี่ยก็ได้สับตีนแตกในการพุ่งขึ้นแดนหน้าไกเซอร์ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้อุทานออกมาโยอิจิส่วนตัวโอลิเวอร์ไอคูในตอนนี้เนี่ยก็ตกใจเช่นกันเอ๊ะเจ้าหมอนั่นจากนั้นตัวของอิซางิก็ได้วิ่งตัดขวาอาริวจูเบเพื่อใช้อาริวจูเบในการกันไกเซอร์จากนั้นภาพตัดมาหาฮิโอริที่ฮิโอรินั้นกำลังพยายามในการส่งลูกโอลิเวอร์ไอคูกับบะโลเนี่ยก็ได้คิดในใจเดี๋ยวนะในตอนนี้ไอ้สองคนนี้ไม่ได้มองผู้เล่นอื่นในสายตาเลยงั้นเหรอสิ้นความคิดของทั้งคู่แววตาของฮิโอริจาก
ไม่ได้มองผู้เล่นอื่นในสายตาเลยงั้นเหรอ
Meta Vision ก็ได้กลายเป็น Predator Eye จากนั้นลูกบอลก็ได้ถูกฮิโอริยิงออกไปลูกบอลในตอนนี้นั้นกำลังพุ่งหาอิซางิจากนั้นเสียงของฮิโอริเนี่ยก็ได้พูดออกมานายนะอยู่ที่นั่น Egoist และฮิโอริเนี่ยก็ได้คิดในใจถ้าเกิดตัวนายนั้นคือของจริง และถ้าเกิดพวกเราทั้งคู่นั้นเป็นของจริงเช่นเดียวกัน เราจะบดขยี้และฟันฝ่ามันออกไปมุมมองของเรานั้นจะกลายเป็น มุมมองที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสิ้นความคิดนั้นของฮิโอริลูกบอลเนี่ยก็ได้พุ่งมาตรงหน้าของอิซางิซึ่งขณะที่ลูกบอลนั้นกำลังย้อยตกลงมาตัวของอิซางินั้นก็ได้ง้างเท้าขวานั่นคือการกะใช้ท่ายิงไม่จับจากนั้นอิซางิก็ได้ง้างเท้าขวาและเตะลูกเข้าประตูเมื่อนะตอนนี้ลูกบอลได้ชนตะข่ายเสียงของอิซางิกับฮิโอริเนี่ยก็ได้ร้องตะโกนออกมาด้วยความดีใจ ยา และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อคตอนที่ 238 ก็ได้จบลงไปโดยที่มังงะในตอนท้ายนั้นจะมีคำพูดเขียนไว้ว่าพวกเรานั้นสามารถไปได้ไกลกว่าความฝันจุดสูงสุดของเราได้และก็ได้จบลงไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามังงะในตอนนี้โคตรสั้นนะฮะบทจะยิงก็คือส่งปุ๊บยิงปั๊บบทจะไม่ยิงเนี่ยคือแม่งนึกย้อนอดีตอยู่ตั้งนานนะฮะนึกถึงพ่อนึกถึงแม่บอกอยู่นั่นแหละนะฮะว่าตัวเองนั้นจะเลิกเล่นฟุตบอลประเด็นเลยคือแม่งนึกย้อนอดีตนะฮะย้อนไปย้อนมาเยอะไปหน่อยคือในตอนนี้นะฮะแต่ละคนนี่คือแบบดีใจมากแบบ finally is over แบบในที่สุดแม่งก็จบสักทีอะไรประมาณเนี้ยแต่ละคนนี่คือแบบโอ้โหรอมานานมากสุดท้ายก็ได้ยิงและสุดท้ายมันก็ยิงเข้าจนได้สุดท้ายนะฮะเหมือนผลการดวลของอิซางิกับไกเซอร์เนี่ยทางฝั่งของอิซางินะจะทำประตูได้มากกว่าไกเซอร์เอาละนะฮะจากนี้ไปไกเซอร์กูกำหมัดแล้วแน่นอนแบบ ทำประตูได้มากกว่าได้ไง ยิ่งเป็นไกเซอร์แล้วยิ่งไม่ยอมนะฮะไอเนนี่โดนแน่ไอเนนี่คือเป็นที่ระบายหมายเลขหนึ่งเลยไกเซอร์มาปุ๊บขอด่าเนสก่อนเลยหลังจบศึกอะไรทำนองนี้ยิ่งไอเนสก็ยิ่งทำตัวโง่ๆอยู่ด้วย <laughs> โอเคนะฮะบอกเลยว่าในตอนนี้นั้นยุกี้บทน้อยมากแล้วก็ทางฝั่งของคุนิยามิก็บทน้อยเหมือนกันนะส่วนตัวแล้วจะไปเทที่ทางฝั่ง support ของอิซางิมากกว่าไม่ว่าจะเป็นคุโรนะก็ดีนะฮะหรือว่าฮิโอริก็ดีแต่ว่าบทฮิโอริเนี่ยมันนานไปนิดนึงตอนย้อนอดีตอะคือถ้าเกิดมันย้อนน้อยกว่านี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าสวยเลยนะแต่เนี่ยคือย้อนมากไปนิดนึงคุณลองไปหาอ่านได้เลยนะตามคอมมูเนี่ยมันบ่นกันทุกคนน่ะแบบโอ้โหกว่าจะยิงกว่าจะยิงสุดท้ายพอได้ยิงแล้วเหมือนปลดปล่อยอ่ะคือประเด็นมันยืดเกินไปเว้ยเราอยากเห็นคู่อื่นแล้วว่าลินในตอนนี้นั้นจะเป็นยังไงและจากนี้นั้นฮิโอรินั้นจะเอาไงต่อจะเล่นบอลต่อไหมหรือว่ายังไงโอเคนะฮะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะมาไปทีหลังส่วนมังงะตอนที่239นั้นจะลงต่อจากคลิปนี้ประมาณ10นาทีเพราะฉะนั้นเมื่อดูคลิปนี้จบดูคลิปตอนถัดไปได้เลยบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ